คอนบุรีมีดี by เกษตรฟ้าวันนี้ เชิญเที่ยวสวนชวนชิมของดีคอนบุรีบ้านเอง วันนี้มาอยู่กันที่ สวนแรกนะคะ บ้านสวนจารุวรรณหมู่หนึ่งตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา นอกจากจะเป็นสวนทุเรียนแล้ว ยังเป็นศูนย์ศพกเครือข่าย ของอำเภอคอนบุรีอีกด้วยนะคะ ภายในสวนก็จะมีทุเรียนนะคะ มีเงาะ มีกล้วย มีมะพร้าว มีสตอ แล้วก็มีพืชสวนพืชผักสมุนไพรอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ สวนต่อมานะคะ เป็นสวนปัญญาสิริ หมู่ที่สี่ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ สวนนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะคะที่ ปลูกแบบผสมผสานนะคะ มีฝรั่งนะคะ มีเงาะด้วยนะคะ สวนนี้นะคะเป็นสวนกำนันชาญนะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่หกตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นสวนทุเรียนที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคะ มีสตอให้ทานด้วยค่ะ ต่อมาเป็นสวนทุเรียนรุงคมนะคะ สวนตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่าสวนต่อมานะคะ เป็นสวนทุเรียนตาเสวย หมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีค่ะ ต่อมาเป็นสวนผักหวานกันบ้างนะคะ อยู่ที่ตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่นะคะ สามารถไปเก็บได้สดๆจากต้นเลยนะคะ อ่า วิวสวยมากนะคะ อ่า ต่อมาเป็นสวนอินทผลัมไร่ดังใหม่ ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวคอนบุรีกันนะคะ